ตื่นเช้า พรวนดิน ตัดหญ้า รดน้ำต้นไม้ งานประจำวันของผม และเป็นงานประจำวันของเกษตรกรทุกคนที่นี่ โครงการหลวงห้วยลึก ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรู้มากมาย เป็นความรู้ที่เกษตรกรควรมี และเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกรของผมครับ ผมได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้การปลูกผักจากที่นี่ ทั้งเรียน ทั้งฝึก ทั้งลงมือทำ จนผมมีผักเป็นเหมือนเพื่อนเลยครับโครงการหลวงห้วยลึก มีการเกษตรทั้งหมด 3 อย่าง อย่างแรกที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ๆ เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัย นั่นก็คือการปลูกผัก หลายคนอาจคิดว่าการปลูกผักมันง่าย แต่ถ้าเราจะปลูกผักให้สวยแบบนี้ มันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็ประมาณไม่เกิน 45 วันก็ได้ตัดละ เอาหนุ่มๆ3คนมาช่วยเนาะ แต่เราต้องเอาใจใส่นะ ต้องมาทุกวันนะให้มันเห็นแล้วมันจะได้ชื่นใจใช่ไหม <laughs> นะคุณลุงเนาะรู้สึกภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจยิ่งๆเหมือนกับเจ้าที่ทุกคนทั่วไป ที่เราไปเห็นเกษตรกรของเรา มีความมีกินดีอยู่ดีนะครับ มีรายได้จุนเจือครอบครัว ผมว่ามาถึงจุดนี้ผมว่าโอเคนะ รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่สามารถช่วยเขามีเรื่องของรายได้มีอะไรจุนเจือของครอบครัว ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ
อย่างที่สอง ที่นี่ยังมีการปลูกไม้ดอกอีกด้วย ซึ่งเป็นไม้ดอกที่วิจัยมาเป็นอย่างดี ถ้าคุณชอบดอกไม้สวยๆแล้วก็ที่นี่มีให้ดูเยอะมากๆเลยล่ะครับและอย่างสุดท้ายผมยังได้เรียนการปลูกไม้ผล ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างผมอีกด้วย
หรือถ้าต้นใหญ่กว่านี้นิดนึงเราก็อาจจะเฉือนข้างแล้วก็เสียบข้างเข้าไปเนี่ยที่เขาทำขายนี่อันละ60-70 บาททางนั้นแสดงว่าถ้าสุกแล้วต้องอร่อย
การปลูกพืชทั้ง3อย่างของที่นี่ ได้ถูกถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน ช่วยให้ชาวบ้านมีงานทำมากขึ้น และทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้นอีกด้วย เป้าหมายสำคัญของโครงการหลวงห้วยลึก ก็คือวัยรุ่นอย่างพวกผม ก็ได้มีงานทำมีรายได้ มีความรู้ในการพึ่งพาตัวเอง มีพอกินมีพอใช้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และมันยังช่วยเยาวชนอย่างพวกผม ให้ห่างไกลจากสิ่งไม่ดีอีกด้วย ผมกับเพื่อนๆ เริ่มปลูกผักจากที่นี่ ชาวบ้านก็เริ่มปลูกผักจากที่นี่ ชาวบ้านได้มีรายได้ คนอื่นมีผักดีๆไว้กิน
รู้สึกดีใจมาก แล้วก็รู้สึกขอบคุณโครงการหลวงเขามาก เพราะว่าตั้งแต่ที่มีเขามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เรามีงานทำมีพอกินพอใช้ตลอดเวลา ในความรู้สึกที่ว่าเรามีโครงการหลวงอยู่ข้างๆ แล้วเรามีเงินใช้ แล้วก็เรามีงานทำแค่นี้เราก็พอใจแล้วค่ะ รู้สึกขอบคุณโครงการหลวงเขามากนะคะ
จากความรู้สู่ความร่วมมือ เพราะมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือต้องการช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีรายได้ มีอาชีพ พึ่งพาตัวเองได้ ทำให้ผู้คนของที่นี่ร่วมมือกันเป็นอย่างดี เป็นการพึ่งพากันและกันครับ
ก็รู้สึกดีใจแทนคนในชุมชนที่เด็กรุ่นใหม่เห็นคุณค่า แล้วก็เห็นความสำคัญของผืนแผ่นดินนี้ที่รุ่นเก่าๆได้สืบสานรักษามา ก็อยากให้คนในชุมชนรุ่นใหม่ๆต่อยอดเพื่อพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
วันนี้ผมเป็นเกษตรกรที่พึ่งพาตัวเองได้ และผมก็เชื่อว่าในวันข้างหน้า เยาวชนของที่นี่ก็จะพึ่งพาตัวเองได้เหมือนกับผมครับ ที่นี่เราดูแลกันเป็นอย่างดี ทั้งพี่ๆ เจ้าหน้าที่ และชาวบ้าน เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกัน คือพึ่งพาตัวเองได้